มา นี่คือพระที่ได้จากกล่องสุ่ม แจกทอง ทองได้คนอื่น เราก็ได้พระเข้ามาลุ้นกันครับ ได้พระอะไร หลวงพ่อทองรุ่นรวยทันใจนะครับผม ไปไป ทองจริงยังมีแต่ไม่ใช่เรา <laughs> เด้อ ตึงตึงตึง ได้แล้วครับ จะเจ๋วไหมเจ๋วไหมเจ๋วไหมอะไรอ่ะโอ้โหทอง ปัง ทองแดงมาแต่ไกลอีกแล้วครับผมสไตล์เดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง กี่ทีกี่ทีพี่ก็ได้แต่ทองแดง เลขอะไร หาเลขไม่เจอ